สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนดาเองนะคะ วันนี้ดาจะพาเพื่อนๆมาทำครีมบำรุงผิวเหมือนเดิมค่ะ เพื่อผิวสวยกระจ่างใสหน้าอ่อนวัยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ดามีเคล็ดลับเหมือนเดิมค่ะ เคล็ดลับของดามีอะไรมั่งตามมาดูเลยสูตรของวันนี้ก็จะมีนะคะ นี่น้ำจากน้ำซาวข้าวนะคะ เพื่อนๆจ๋าน้ำที่เราแช่ข้าวนะคะนะคะเพื่อนๆจ๋า มีน้ำมันตำแยมีน้ำมันอัลมอนด์นะคะ
แล้วก็ฝรั่ง
รวมทั้งมีอะโวคาโดด้วยค่ะเพื่อนๆง่ายๆนะคะ
ที่ทำจ้า
เพื่อนๆจ๋าขั้นตอนการทำก็จะง่ายมากๆเลย เริ่มจากการปอกอะโวคาโดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปปั่น ร่วมกับน้ำซาวข้าวนะคะ ปั่นให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วเราก็จะเพิ่มน้ำมันจากตำแยฝรั่งลงไป เคี่ยวด้วยกันด้วย
เติมน้ำซาวข้าวลงไปสี่ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง ช้อนที่สามนะคะ นี่เลยค่ะ ช้อนที่สี่ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเราปิดฝาแล้วนำไปปั่นเลยค่ะเพื่อนๆ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ให้เป็นเนื้อครีมเลยค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๊ะ เนื้อครีมจะสวยมากเลย ใส่น้ำมันตำแยฝรั่งลงไปเพื่อนๆ หนึ่งช้อนชา ให้เข้ากันนะคะ เราต้องการให้เนื้อครีมนี้สุก ดังนั้นเราจะเอาไปเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาตั้งไฟนะคะเพื่อนๆ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยวค่ะ ที่เคี่ยวนี่เพื่อให้อะโวคาโด สุกนะคะ อะโวคาโดแล้วก็ไอ้น้ำมันจากข้าวที่เราแช่ข้าวนะคะ เรากรองเอาแต่น้ำมา ทุกสูตรที่ดาทำก็จะมีสรรพคุณคล้ายๆกัน แต่ว่าสาร วิตามินที่ได้ก็จะแตกต่างกัน แต่ว่าก็จะช่วยบำรุงเซลล์ผิว ซ่อมแซมเซลล์ผิว ที่อ่อนแอนะคะ ให้แข็งแรงขึ้น ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น เปล่งปลั่งขึ้น ขาวขึ้น อันนี้คือ หน้าที่หลักๆของวิตามินที่เราได้นะคะ หอมค่ะเพื่อนๆจ๋ากลิ่นหอมมากเลย เคค่ะเพื่อนๆจ๋า ดาจะเพิ่มวัสลีนลงไปนะคะเพื่อนๆหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้ดาได้ปิดไฟแล้วนะคะ ปิดไฟเรียบร้อย เอาวัสลีนลงไปให้ละลายเลยค่ะ โอเคนะคะวัสลีนก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆดาจะเพิ่ม almond oil นะคะเพื่อนๆจ๋าเพิ่ม almond oil ลงไปห้าหยดนะคะเพื่อนๆจ๋า เราจะได้เนื้อครีมแล้วค่ะ เพื่อนๆคะเราก็จะได้เนื้อครีม ที่มีสีเขียวกลิ่นหอมน่ารับประทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราทำครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาบรรจุใส่ภาชนะนะคะดาจะใส่ภาชนะคือกระปุกครีมที่ดาใช้แล้วเมื่อหลายปีที่แล้วดาก็เก็บไว้นะคะเพราะว่าหลังๆมานี่ดาจะทำครีมใช้เองค่ะดูเนื้อครีมนะคะเพื่อนๆนี่เราใส่ตู้เย็นไว้ให้เย็นตัวนะคะแล้วเรามาเช็คดูเนื้อครีมอีกครั้งนึงดูเนื้อครีมนะคะเพื่อนๆจ๋าเนื้อครีมนะคะ ทานี่จะเนียนจะนุ่มมากเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ดาเอาไปใส่ในตู้เย็นไว้ให้แข็งตัวก่อนแล้วเรามาเช็คดูเนื้อครีมอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีจ้าเพื่อนๆที่น่ารัก เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านหลังจากทำครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นครีมบำรุงผิวแล้วก็ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังกระชับริ้วรอยบนใบหน้าของเรานะคะกระชับริ้วรอย ตามหางตานะคะตามร่องตานะคะ แล้วสามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณทำให้คุณดูแลสาวสวยเยาว์วัยกว่าเดิมนะคะเพื่อนๆจ๋า คือทำให้ผิวพรรณของเราดีขึ้นเรามาใช้ครีมที่เราทำกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะ นิ่มๆ คนที่ยังไม่เคยใช้มาก่อนขอให้ทา ที่แขนก่อนนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องทามากนะคะดาทาให้ดูเฉยๆนวดให้ดูความแตกต่างระหว่างข้างที่ทาครีมแล้วก็ข้างที่ไม่ได้ใช้ครีมนะคะ ตอนนี้ดาล้างหน้ามาสะอาดแล้วล่ะค่ะเตรียมละเลงครีมลงที่หน้าเลยเพราะว่าหน้าสดนะคะใช้หน้าสดดาทำเองใช้เองทุกวันนะคะเพื่อนๆจ้า ไม่ใช่แค่ทำให้เพื่อนดูแต่ว่าก็อย่างที่ดาบอกคนที่ยังไม่เคยใช้มาก่อนก็ขอให้ทดลองที่ผิวตามแขน ดูนะคะดูความชุ่มชื้นจะเห็นนะคะข้างนี้จะแห้งมากๆเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมคะเดี๋ยว ให้ดูข้างหลังดีกว่านะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าจะง่าย กลิ่นหอมมากๆค่ะกลิ่นของตำแยฝรั่งนี่จะหอมมากๆดาชอบแล้วมีกลิ่น baby oil ด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า baby oil นี่จะมีกลิ่นหอมโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะอากาศแห้งผิวแห้งมากๆเลยนะคะจะเห็นนะคะความชุ่มชื้นจะเห็นความแตกต่างนะคะ ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทา ข้างนี้จะมีออร่านะคะ ข้างนี้จะแห้งค่ะ โอเคค่ะ มาละเลงที่หน้าเลยหน้าดาก็แห้งแล้วนะคะ นี่ดาเป็นคนผิวแห้งค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าช่วยบำรุงผิวพรรณของเราได้อย่างปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารเคมีใดๆมาเจือปน ดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ โอเคนะคะ วัยห้าสิบก็สวยได้ด้วยงบไม่กี่บาทนะคะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อผิวกระจ่างใสนะคะ ได้อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ก่อนนอนนะคะ แล้วก็ลองสักสิบวัน คุณก็จะเห็นความแตกต่างของผิวพรรณของคุณ ว่าผิวพรรณคุณจะกระจ่างใสมากขึ้น แต่ถ้าหากคุณใช้สัก สองสาม วันแล้วมีอาการแพ้หยุดใช้เลยนะคะ ได้ขอแนะนำให้เพื่อนๆที่มีอาการแพ้ลองใช้ไข่ขาวนะคะ ถ้าคุณแพ้ไม่ว่าจะแพ้อะไรแพ้เครื่องสำอางหรือว่าแพ้ตำแยฝรั่งหรือว่าแพ้อะไรก็ตามนะคะเพื่อนๆใช้ ไข่ขาวพอกหน้าให้หน้าแห้งหน้าตึงแล้วก็ล้างออกนะคะ แล้วก็ทำซ้ำอีกสัก สองสาม ครั้งนะคะ ดาหวังนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆได้มีผิวพรรณที่ดีขึ้น มีผิวหน้าที่ใสขึ้นแบบประหยัดค่ะ แล้วก็ปลอดภัยไร้ ไม่มีสารเคมีมาเจือปนนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายๆ เราทำเราใช้ แล้วก็สวยเองทำเองใช้เองสวยเองนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ปลอดภัยนะ ประหยัดงบ ประหยัดงบได้มากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เอ่อ ถ้าหากเพื่อนๆไม่มีตำแยฝรั่งก็ไม่ต้องใช้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าของดามีดาก็ใช้ใช่ไหมคะ ก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่ได้เพิ่มเติม ตอนนี้ดาใช้ครีมที่ทำเองตลอดเลยนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องสำอางแพงๆดาก็คิดว่าเป็นผลที่น่าพอใจนะคะที่ได้ แล้วเราประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยค่ะเพื่อนๆผิวดีผิวพรรณดีแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แล้วหากเพื่อนๆที่ผิวแพ้มากๆ อย่าทาค้างคืนนะคะ คือทา ประมาณล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ทาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที อย่าเกิน ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ล้างออกเลยค่ะเพื่อนๆ หรือว่าเอาผ้าชุบน้ำอุ่นแล้วก็เช็ดออกนะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆนะ แต่ว่าสำหรับดาดาจะทาค้างคืนเลยค่ะ เมื่อตอนเช้าก็ค่อยล้างออกนะคะ ก็ได้ผลดีมากค่ะสำหรับตัวดาเอง แต่เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ ดาจะไม่การันตีว่าคนอื่นใช้แล้วจะได้ผลดีเหมือนกับดา เพราะว่าคนเราผิวพรรณแตกต่างกัน ไม่มีใครที่มีผิวเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ทดลองดูค่ะ ดาก็หวังว่าเคล็ดลับตัวนี้จะช่วยให้เพื่อนๆมีผิวพรรณที่ดี แล้วก็ มีความสุขนะคะ มีหน้าตาที่สดใส มีจิตใจที่สดชื่น แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ดาขอจบลงแค่นี้ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ เราพบกันคลิปต่อไปนะคะ